มะเร็งปอด ภัยคุกคามที่ซ่อนอยู่และวิธีการต่อสู้ที่มีประสิทธิภาพ มะเร็งปอดเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงแต่มักถูกมองข้าม ทำให้หลายคนไม่ได้รับการวินิจฉัย และรักษาทันท่วงที ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งปอดสูงถึง 41 คน วันแต่ที่น่ากังวลคือมีผู้ป่วยมะเร็งปอด 70% ที่พบเมื่ออยู่ในระยะลุกลาม และนี่คือจุดที่ส่งผลต่อโอกาสรอดชีวิตอย่างมาก แต่ทำไมมันถึงเป็นไปได้ คำตอบคือ ความกลัว และความไม่รู้ที่ฝังรากลึกในสังคมไทย ทำให้หลายคนหลีกเลี่ยงการตรวจคัดกรอง เพราะกลัวที่จะต้องเผชิญหน้ากับความจริงอันโหดร้าย นอกจากนี้มะเร็งปอดยังมีแนวโน้มเกิดในกลุ่มคนอายุน้อยลง โดยเฉพาะในผู้หญิง ซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่ามะเร็งปอดไม่ใช่โรคที่เกิดเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุเท่านั้น แล้วเราจะต้องทำอย่างไร การลงทุนในนวัตกรรมทางการแพทย์ เป็นกุญแจสำคัญในการยกระดับผลลัพธ์การรักษาและควบคุมค่าใช้จ่ายโดยรวมของระบบสุขภาพ ในระยะยาวโรงพยาบาลพญาไท 1ได้นำเทคโนโลยี X-ray AI เช่น AI Inspectra CXR เข้ามาใช้ร่วมกับการอ่านภาพถ่ายรังสีปอด Chest X-ray เพื่อช่วยค้นหาความผิดปกติหรือมะเร็งปอด ซึ่งเป็นการลดต้นทุนในการรักษา และเพิ่มโอกาสในการรักษาหายขาด นวัตกรรมในการผ่าตัดยังเป็นสิ่งสำคัญอีก ด้วยการผ่าตัดส่องกล้องแบบบาดเจ็บน้อย MIS ช่วยให้ผู้ป่วยฟื้นตัวเร็วขึ้น และลดความเจ็บปวด หลังการผ่าตัด ซึ่งส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยอย่างมาก แต่คุณอาจจะคิดว่า ฉันไม่สูบบุหรี่ฉันไม่เป็นมะเร็งปอดได้ แต่ความจริงคือมะเร็งปอดสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกเพศ และในกลุ่มอายุที่น้อยลง เพราะมีปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เพิ่มมากขึ้น เช่นการสูบบุหรี่มือสองฝุ่น PM 2.5 สารพิษ และการเปลี่ยนแปลงของสารพันธุกรรม ดังนั้นการตรวจคัดกรองมะเร็งปอดเป็นสิ่งสำคัญที่สุด การใช้ AI ช่วยให้แพทย์สามารถวินิจฉัยได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น และนี่คือจุดที่สำคัญที่สุด ในการต่อสู้กับมะเร็งปอดการรักษาที่มีประสิทธิภาพต้องเริ่มต้นจากการวินิจฉัยที่ถูกต้องและทันท่วงที ในที่สุดการรักษามะเร็งปอดด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดและยาแบบมุ่งเป้าเป็นการรักษาที่มีประสิทธิภาพสูง โดยเฉพาะในระยะแรก ซึ่งอัตราการหายขาดสูงถึง 80-90% แต่การรักษาในระยะต่ำกว่ายังมีโอกาสรอดชีวิตแม้จะต่ำกว่าแต่ยังมีหวัง ดังนั้นการสร้างความตระหนักและการรณรงค์สร้างความตระหนักจึงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อให้ทุกคนได้รับการวินิจฉัยและรักษาทันท่วงที ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการต่อสู้กับมะเร็งปอด